สวัสดีครับวันนี้จะมาเอารถมา test ที่สนามนะครับ เค อาร์ นะครับ burn ยางหนะครับ burn ยาง burn ยางครับ เดี๋ยวเราออกนะครับ ขนาดนี้ไม่ตกน้ำนะครับ ไปครับ ผมจะออกตัวรอบหนึ่งครับทดลองเหมือนแข่งครับไปครับ ผมทำให้ดูว่ามันไม่ตกน้ำนะครับ สนามนี้ ครับอืออย่างแรง ไปครับ อืม ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะนะครับให้ดูการเล่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมลองออกอีกรอบนึงนะครับ ลองออกให้ดูรอบนึงครับ เค อาร์ นะครับ เค อาร์ ตัวแรงนะครับคันนี้ burn นะ burn burn หน่อยเมื่อกี้ ออกตัวครับผม เย็นยังเล้า ไปครับ แต่คนแบบว่าลงสนามครับมันตกน้ำใช่ไหมครับ อันนี้ผมทำให้ดูว่ามันไม่ตกน้ำนะครับ มาเล่นได้ Android สิบเอ็ด นะ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ